นี่เราทำอะไรกัน เราทำอะไรกันลูกไข่กระทะ น้องทำไข่กระทะ เห็นไหม
เรา
ทำไข่กระทะ
ทำยา
เห็นไหมเราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อม
เรายังไม่พร้อม
ตั้งชิมละฝีมือนางเป็นไง ร้อน ร้อนดูไข่กระทะนาง ร้อนไหมลูก ร้อนสิ เรากลับได้แล้วกลับได้แล้ว
กลับบ้านเหรอ
จับไอ้ไข่เอาขึ้นได้แล้วเอาไข่เธอดูนะเอาไข่ขึ้น เป็นไง อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ เพราะคุณแม่จุดไฟเตาจริงให้น้อง
เพราะว่าถ้าไม่ใช่เตาจริงมันอาจจะ
เพราะคุณแม่ก็ มันจะไม่สุก ใช่ไหมลูก สนุกไหม ต้องให้แม่อยู่ด้วยนะ น้องทำเองคนเดียวไม่ได้
หรือไม่ก็อยู่กับอืมอ่ะ หรือไม่ก็อยู่กับใครก็ได้
ต้องมีคนใหญ่ดู
อยู่กับตากับยาย
อยู่กับตากับยาย
แม่ก็
ว้า นั่นเลยนั่นเอาน้องเอาเอาเอาอันนี้คือที่แคะอันเล็กของน้องไง ถูกแล้วจะหยอดใหม่เลยลูก หยอดอันใหม่เลย ถ้ากระทะมันแห้งน้องก็เติมน้ำมัน ปุ๊บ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 เดี๋ยวก่อนปุ๊บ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  หนีหนีอ่ะ นี่หน้าตาไข่ฟุกของน้องต้นอ้อเป็นไงคะ
ที่จะ
อืม เออ เออคุณแม่แย่งค่ะคุณแม่แย่ง
แย่
แล้ววันนี้ไม่วันนี้ไม่ปิดฝาใช่ไหมคะ ไม่ปิดฝา
แม่จ๋าน้องมีเมนูจะมาทำนั่นก็คือเบคอนคอนคอนลาลาลา
พอแล้วไม่ต้องใส่ไข่ละเพราะว่ามันไม่มันตอนแรกที่แม่ลองใส่คือแม่คิดว่ามันจะดีดไง แต่มันไม่ดีดค่ะทุกคน มันไม่กระเด็น ไหนชิมไข่ของน้องต้นอ้อหน่อยชิม
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
อืม ก็อร่อยดีนะ อืมอร่อยทีเดียวอ่ะ อันนี้ของแม่แม่ของแม่
น่ากินเหมือน
อืม น่ากินไหม
หน้า หน้า
มันควรทำ
หน้าตาสวยงามเหมือนคนค่ะ
อ๋อน่าจะสวยงามเหมือนคนทำ นางชอบแต่เหรอ ชมตัวเองค่ะชมตัวเองไม่มีใครชม ใช่ปะ
ไข่และกระทะอร่อย แค่
แค่ได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้น่ากิน
กลับด้านแบบจะกลับด้านปะ
ได้ การเป็นแม่ครูที่ดีต้องกลับได้
ต้องเป็นแม่ครัวที่ดีด้วยเหรอ ถูกแล้วนี่อ๋อทำแบบขนมครกโบราณเขาทำอย่างนี้นะลูกเขาก็ประกบคู่ เอาเอาไม่ยอมลงดื้อดื้อดื้อ
ขนมครกไม่เชื่อฟัง
ดื้อแม่ ดื้อเหมือนลูกสาวแม่
อะไรอ่ะ
ปุ๊บมาประกบคู่แบบโบราณปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงเป็นไง ดื้อดื้อเหมือนลูกสาวแม่ อ่า
คือขนมครกไม่โบราณลาลา
อ่า
ไหนจะลองชิมขนม
น้ำมันนะลูกน้ำมันอ่ะ
รีบเลย
เอาหยอดได้เลยค่ะ หยอดได้เลยค่ะ นั่งหันหน้า หันหน้าไปทางโน้นเลย หันหน้าหันเปล่า อันนี้ก็เรียกหันหน้าเหรอหันทั้งตัวสิ บ้า ไม่ต้องกลัวแล้วไฟหรอกค่ะ ยังไงก็โดนแน่นอน ของมันเป็นเบคอน เบคอนเบคอน นี่เลยเบคอนเบคอนดู
โอ้ไม่ด่าดูดิจ๊ะ
ทำไมคะ
โอ้มากเลยอันจิ๋วเดียว
มันฟูเลย
แต่น่าจะให้แบบอันข้างในแบบ ข้างนอกนี่ กรอบในนุ่มนอก
นุ่มขึ้น กรอบนอกนุ่มใน
ก็นี่ไงก็ต้องทำไง กรอบในนุ่มนอก
อ๋อไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมเหมือนชาวบ้านทำไม่ได้ ไหนชิมหน่อยดิ ชิมคู่หนึ่งเหรอ อืมวัววังอ่ะ แบบกินไม่ได้อ่ะเอ้ยกินได้อ่ะ
เราจะลองชิมดูแม่บอกว่าอร่อยมากเลยนะ
ก็ งั้นๆนะ ไม่ต้องหรอกค่ะนี่เลยฝากทุกคนนะคะเข้ามาดูเข้ามาดูน้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกับแม่ด้วยนะคะ ใช่ปะฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
วันนี้เราก็ต้อง
ตอนนี้คือเราหาอะไรทำเพื่อไม่ให้เบื่อ ใช่ไหมเพราะตอนนี้นางอยู่บ้านนางก็เบื่อหาอะไรทำที่ให้มันห่างจากโทรศัพท์ด้วยกันนี่มีเวลาให้นางชวนนางทำนู่นทำนี่ ตอนแรกว่าจะซื้อดินมาปลูกต้นไม้ซื้อต้นพุดมาสองสองต้น ว่าจะเอามาลงกระถางว่าจะซื้อดินมาลงกระถาง เพราะว่าต้นเก่ามันตายไปแล้วค่ะ เราก็เลยจะซื้อต้นใหม่มาแทนที่ต้นเก่า ซื้อมาสองต้นซื้อมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เอามาลงเนาะ ลงดิน อะไรอ่ะ
เสียงใคร
ฮะ อันนี้กลับด้านเนี่ยเนี่ยโหน้องไม่กลับด้านแล้วมันเหลืองแล้วเนี่ย
เอาไปนะ
กลับเนี่ยไม่กลับแล้วนะน่ะ เนี่ยกลับง่ายแล้วเนี่ยมันร่อนแล้วเนี่ยแบบ
มันดู มันดูเนี่ยมันดื้ออันนี้ดื้อ
เอาปล่อยปล่อย เนี่ยมันร่อนหมดแล้วน้องไม่กลับด้านเลยนะเห็นไหมแค่แค่แต่เอานี่จิ้มแล้วก็
เอาแล้วน้องกลับ
ตางั้นก็จิ้มขึ้นมาได้แล้วลูก เอานี่จิ้มขึ้นมาก็ได้ เนี่ยอ่ะเอานี่จิ้มขึ้นมาเลยอ่ะ
วันนี้เราจะทำร้ายไข่
ปล่อยไว้ก่อนเพราะมันยังร้อน
เลยจ้า ลงไปเลยจ้า
ให้แม่หยอดให้เลยไหม
เดี๋ยวน้องหยอด ของแม่ยังไม่เสร็จ
แม่จะแบบให้มันเกรียมเลย
มันจะรอชิมฝีมือแม่เลย
เบคอนอ่ะนะ
ถ้าแม่รวยจริง
ไม่ให้กินเลย
โอ้ที่น้องอยากให้กินเลย
ไม่ให้กินเลยไม่ให้กินหรอกเบคอนแม่
น้องก็จะไม่ให้แม่กินไข่นะ
เฮ้ยไม่ได้ไข่ไม่ซื้อมาไม่ซื้อมา
ไม่แฟร์เลยอ่ะ
เออทำไมถึงไม่แฟร์
ก็แม่กินไข่เนาะที่น้องทำได้ทำไมน้องยังกินเบคอนได้ไม่ได้
อ๋อโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม ว่ามันอร่อยแค่ไหน
ว่ามันไม่อร่อยที่ไหน
เพราะ เพราะมันต้องแบบอร่อยมากเวอร์วังอลังการมาก
อร่อยอะไรขนาดนั้น
สรุปมันคือเบคอนใช่ไหมที่แบบเวอร์วังอลังการ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเอ๊ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย